กลับมาอยู่หน้างานขุดของเราเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ ท่านผู้ชม พาท่านผู้ชมนะครับมาอยู่ที่หน้างานของเรานะครับวันนี้นะครับ หลังจากไป กลับไปที่สวนนะครับ ได้กลับมาหน้างานขุดของเราแล้วตอนนี้ก็ นะครับ มาชมกันนะครับ ไปชมการขุด นะครับ ตอนนี้นะครับกำลังลงไป ชั้นสามนะครับเพื่อที่จะขุดนะครับทำสะดือน้ำหรือว่าธนาคารน้ำใต้ดินนะครับ ท่านจะมองเห็นนะครับสังเกตเห็นนะครับ ชั้นที่เป็น สีขาวๆนะครับ นี่คือเป็นชั้น ชั้นหินนะครับชั้นหินอุ้มน้ำนะครับ นะครับสังเกตดูนะครับบ่อแต่ละบ่อนะครับ จะมีการเอารถลงไปขุดข้างในบ่อนะครับ เพื่อที่จะ ทำธนาคารน้ำใต้ดินนั่นเองนะครับ อืม ให้ชมผลงานของเรา นะครับทีมงานสระเสรคเมเสรนนะครับ ทีมงานเสี่ยเษมรถขุดขวัญใจโคกหนองนาโมเดลนะครับ นะครับ ให้ชมผลงานนะครับการขุดนะครับดูว่า รถของเรานั้นลงไป ข้างในบ่อนะครับ อยู่ที่ระดับความลึกเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับชั้นดินเดิมนะครับ ตรงนี้นะครับคือชั้นดินเดิมนะครับลงไปนะครับก็ตามชั้นๆลงไปนะครับ ชั้นลึกสุดนะครับแล้วก็จะมีสะดือน้ำตรงกลางอีกนะครับที่เรากำลัง จะขุดอยู่ขณะนี้นะครับ บ่อลูกที่สองของเรานะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับอยู่ที่สี่ไร่นะครับสี่ไร่ ก็เป็นพื้นที่ติดถนนนะครับ ถ้าตามหลักแล้วนะครับบ่อจะขุดด้านนู้นนะครับเพราะว่าอยู่ติดถนนเกินเราก็เลยทำเป็น ไว้นาดีกว่านะครับเดี๋ยวจะมีปัญหาเรื่อง การขยายถนนในอนาคตนะครับ เราเลยมาขุดด้านนี้นะครับ ก็ไม่มีปัญหานะครับถ้ามีน้ำนะครับยังไงก็เก็บน้ำอยู่แน่นอนนะครับเพราะว่าสภาพดิน เป็นดินเหนียวนะครับ ดินค่อนข้างจะดีนะครับ ก็จะมี ร่วนปนทรายนะครับอยู่ที่ประมาณเม็ด เม็ดสามสิบนะครับ ถ้า มีน้ำก็จะเก็บได้อย่างดีอยู่ที่ชั้นเบิม ชั้นที่สองนะครับ ชั้นแรกก็จะเป็นทุ่งนานะครับเป็นพื้นดินเดิมนะครับ ชั้นที่สองที่เราขุดลงไปนะครับประมาณเมตรสามสิบนะครับเพราะว่าขุดเป็นลำดับชั้นนะครับเพื่อที่จะให้รถยืนขุด ชั้นต่อต่อไปนั่นเองนะครับดู ว่าเป็นชั้นดินเหนียวนะครับ เป็นดินเหนียวอย่างดีนะครับเป็นสภาพดินนะครับท่านใดที่กำลังจะหาข้อมูลนะครับ สภาพดินที่เก็บกักน้ำได้ดีที่สุดคือสภาพดินเหนียวนะครับดินเหนียวออกลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ท่านจะสังเกตได้นะครับ ถ้าเป็นดินทรายนะครับดินทรายก็ค่อนข้างจะเก็บน้ำได้ยากนะครับเพราะว่าดินทรายนั้นจะเป็น โพรงนะครับ เป็นโพรงแล้วก็จะซับน้ำ ดูดน้ำออกนะครับจากบ่อนะครับทำให้บ่ออาจจะเก็บน้ำไม่อยู่นะครับบ่ออาจจะแห้งนะครับ ดูระดับความลึก ถึงหินแล้วนะครับถึงหิน นี่ นะครับ ข้างล่างน่าจะเป็นหินเขาเรียกว่าลาน ลักษณะลานปูนนะครับ อืม เพราะว่าถึง ชั้นหินอุ้มน้ำแล้วนะครับ ที่เป็นสีขาวชั้นๆนั่นเองนะครับที่เขาเรียกกันนะครับ เพื่อไว้ฝากน้ำลงใต้ดินนะครับ เขตแถวนี้นะครับจะไม่มี คลองหนองบึงหรือว่าชลประทานนะครับในบริเวณรอบ ใกล้เคียงนี้นะครับ ไม่มีเลยนะครับไม่มีเลย ก็ทำให้พื้นที่นั้นแห้งแล้งนะครับ มีทางเดียวคือเราต้องขุดฝากน้ำเท่านั้นนะครับเพื่อที่จะใช้ประโยชน์ ในอนาคตต่อไปนะครับกับพื้นที่ของเรานะครับ แล้วก็ จะกระจายความชุ่มชื้นนะครับ ออกแบบนะครับก็ ลักษณะคล้าย เกษตรเชิงท่องเที่ยวนะครับ เพราะว่า พื้นที่นั้นอยู่ติดกับถนนนะครับเพื่อ ในอนาคตนะครับ เจ้าของอยากจะทำเป็นร้านอาหารหรือว่าอะไรก็ โอเคเลยนะครับ จะมีการ ออกแบบให้ ได้บรรยากาศนะครับ กับ บ่อด้านโน้นนะครับ รับลม หน้าร้อนนะครับผ่าน น้ำเข้ามานะครับจะเป็นลักษณะ ที่อยู่อาศัยอยู่ตรงกลางนะครับด้านนี้ก็จะเป็นนานะครับ ก็แบ่งเป็นสามส่วนเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับเป็นโคกนะครับ เป็นหนองเป็นนานะครับ นี่นะครับถึงหินนะครับก็ เจาะไม่ลงเลยนะครับ อืม หินลานนะครับหินลานข้างล่างนะครับ ดูระดับการทอยดินของรถนะครับจะต้องลงไปที่พื้นบ่อชั้นในเลยทีเดียวนะครับ ถ้าเรายืน อยู่ประมาณเบิมชั้นนี้นะครับก็จะยื่นสุดแขนก็ได้ประมาณสี่เมตรนะครับแต่เราลงจากจุดตรงนี้ไปอีกนะครับ คิดดูว่าความลึกนะครับจากพื้นดินเดิมลงไปนะครับ จะลึกเท่าไหร่นะครับ เพื่อประโยชน์นะครับเพื่อประโยชน์ของลูกค้านะครับ ถ้าในกรณีนะครับที่ขุดลงไปนะครับถ้าเจอน้ำอยู่ที่ระดับสองเมตร หรือสามเมตรนะครับเราทำยังไงนะครับ ถึงจะขุดได้ลึกนะครับ เราก็นะครับมี เทคนิคในการขุดให้ลงลึกได้นะครับโดยที่ ใช้เครื่องสูบนะครับสูบน้ำออกนะครับ ทำที่เบี่ยงน้ำนะครับไม่ให้ลงไปข้างในนะครับ มีวิธีนะครับมีเทคนิคนะครับทางทีมงานของเรานะครับก็จะ ใช้เทคนิค เฉพาะตัวนะครับในการขุดนะครับเพื่อที่จะ ให้ความลึกนั้น ถึงชั้นหินอุ้มน้ำนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านผู้ชมนะครับ ที่ติดตามชมผลงาน เสี่ยเษมรถขุดขวัญใจโคกหนองนาโมเดลนะครับ พบกันอีกครั้งยามเย็นนะครับโอกาส หน้าเจอกันใหม่ ครับผม สวัสดีครับจูงกะ